สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ วี ไอ Channel กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ขั้นตอนเบื้องต้นการทำรถไฟและสร้างรถไฟนะฮะ แล้วก็ขออภัยนะที่หายไปนานนะ ช่วงนี้ก็คอมมันมีปัญหานะ ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่เลยนะ ก็โปรแกรมมัน โปรแกรมผมมันเป็นอะไรไม่รู้ มันอัดไม่ถึง สามสิบ frame rate นะฮะ แต่ก็ผมก็จะหายนะ จะพยายามดูถ้าคลิปมันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมจะ ลองหาพยายามหาวิธีแก้ดูนะครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะที่เราจะทำรถไฟเราก็ควรมีเหล็กจำนวนมากเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ทำเป็น คลิปคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมา live stream แล้วนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแบบ ผมไม่อยากแบบถ่ายทอดสดนะฮะก็อยากมีคลิปลงบ้างนะครับ อ่าแล้วสองอย่างหลักๆนะที่เราควรมีนะก็คือเหล็ก เหล็กกับไม้นะครับ แล้วก็ redstone ด้วยนะครับ แล้วก็เออทองด้วยทองด้วยฮะลืม นี่ครับทองเรานะครับ ผมบอกเลยทองทอง ทอนวัตวัตทอน ทองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอ่อไม้ไม่น่าจะดังไปถ้าดังไปเดี๋ยวผมไปลดทีหลังดีกว่า ครับโอเคทองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมให้เลยครับเสียไปกับการทำ เอ่ออะไรนะ การทำรางรถไฟนะฮะโอเค ขั้นแรกนะครับ สิ่งที่เรามีก็คือรถไฟใช่ไหมครับนี่ครับรถไฟก็จะคราฟแบบนี้ครับ หรือว่าเรือนะครับอ่าเผื่อบางคนยังไม่รู้วิธีเรือนะครับอ่านะครับ วิธีทำเรือนะครับ boat นะ เราวางอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะได้ minecart มานะก็คือรถไฟของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจะกดวางไม่ได้ครับ ซึ่งมันต้องมี สิ่งเล็กๆนะฮะที่เรียกว่ารางรถไฟนะฮะเราทำ stick มาครับทำ ทำมาเยอะๆเลยนะฮะทำมาเยอะๆเลย ครับแล้วก็วางอย่างนี้ ปุ๊บอ่าเราก็จะได้ รางรถไฟมานะครับเดี๋ยวผมจะอุ้ย เอามาก็น่าจะเยอะอยู่แหละนะครับ แค่นี้คงไม่พอหรอกแต่ว่า เดี๋ยวผมไปต่อเติมทีหลังนะฮะโอเค ถ้าเรามีรางแบบนี้แล้วนะครับอ่ะ เราก็ต้องมีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า power rail นะครับ มันต้องใช้ ไอ้นี่หรือเปล่าวะอ่านะครับ power rail นะเป็นอีกอย่างสิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ทำ เอ่อหินอยู่ไหนเอ่ย ทำ river ด้วยนะฮะ โอเคทำ river ด้วย เอ่อก็ ทำมาสัก ไม่พอเดี๋ยวเราก็ทำใหม่นะครับ อ่ะอ่ะหมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันอันนี้คือเบื้องต้นนะ มันจะมีลึกไปกว่านี้ก็คือใช้ hopper นะครับ ก็ hopper เป็นยังไงเดี๋ยวไปบอกแล้วก็ใส่ มีเป็นขบวนรถไฟฉึกฉักฉึกฉักด้วยนะครับ แบบ ทำกับ อะไรเดียไอเสียงเกมมันดังนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองด้วย นะครับ โอเค ไม่เป็นไรหรอก แล้วเพลงมันขึ้นตึ้งตึงตึง ตึ้งตึงตึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับสิ่งที่เราควรมีก็คือสาม สามสิ่งนี้ครับ สามทหารเสือนะฮะ นี่ครับ อันนี้ผมจะทำแบบเบื้องต้นนะ ก็เราก็คลิกขวาลงไป เอ้ย เอารถไฟด้วยนะครับ คลิก อู้ กระตุกกระตุกนะฮะ มันก็จะมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้นะครับ แต่ว่าจะตรง ตรงแบบนี้ไม่ได้ครับ ครับ ถ้าเกิดก็คือเราก็วางรถไฟไปแล้วก็คลิกขวานั่งนะครับ กด W เพื่อเดินหน้าได้นะครับ กด Shift เพื่อออกนะครับ แล้วทำไมเราต้องมี power เลยทั้งที่เรา เอ่อ กด กด W เพื่อเดินรถ รถได้นะ ก็ ทุบรถแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็เพื่ออย่างนี้นะครับ คงไม่มีใครกด W ค้างหรอกนะฮะ เราก็จะมีวิธีนี้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไป เอา ฮัลโหล รางรถไฟนึกว่าหาย อ๋อ รางรถไฟไม่หายนะฮะ ไม่หาย ไม่หาย ทุบแล้วไม่หาย ผมนึกว่าหายนะครับ ถ้าเกิดเรามี power rail นะครับ นี่ครับ ถ้าเรามามัวแต่กดปุ๊บมันช้าใช่ไหม แต่ถ้าเรามี power rail ปุ๊บเราก็จะมูน ครับ มันจะไปให้เองฮะ เสียงเกมดัง ไม่น่าจะดังไปหรอกนะฮะ กดชิปออกนะฮะ แมะ เอา แมะ อืม นะครับ ใช้ดาบตีนะครับ มันก็จะเร็วนะครับ นี่ครับ power rail นะครับ แล้วก็ power rail เออ ใช่ power rail สามารถหยุดรางรถไฟได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสาธิตแป๊บนึง เอ่อ นะครับ หยุด รถไฟได้นะครับ ปุ๊บ มันจะหยุดเลยนะครับ อ่า เผื่อยังไม่เห็นภาพเพราะว่าพื้นที่มันสั้นใช่ไหมล่ะ ผมต่อแป๊บนึงนะฮะ อ่า สำหรับแบบถ้าเราอยากจะสลับรางนะฮะ ก็ให้เรากดจากที่มาก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดปกติถ้าเกิดเรามานะครับ มันก็จะ มันก็จะไม่ตรงไปนะครับ มันต้องใช้ความเร็วอยู่นะครับ ต้องใช้ความเร็ว ในการดัน ดันมันนะฮะ มันก็จะตรงไปข้างหน้านะครับ อ้าว ไม่ตรงวะ <laughs> กำ อ๋อ ไม่ใช่ อย่างเงี้ยถูกแล้วฮะ เนี่ย มัน มันต้องมาทางนี้ เออ แล้วมันจะตรงไปใช่ไหมวะ เออ ใช่ฮะ มันจะตรงไปนะ <laughs> ผมลืม ผมก็ไม่ได้ใช้รถไฟนานแล้วด้วย นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ปุ๊บ อ่า หยุดพอดีเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเราอยากสลับรางแล้วก็ คลิกอย่างนี้ เอา ไม่ขึ้นรถไฟ แวบ โอเค นะครับ แล้วก็จะไปอย่างนี้นะครับ ฟึบ แล้วก็จะเลี้ยว ฟึบ แล้วโค้งนะฮะ อ่า ครับ ซึ่งแล้วแต่ที่มันก็จะมีการทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่ะ เดี๋ยวใช้ที่ขุดนี้ให้มันแตกๆไปเลยแล้วกันนะฮะ มันก็จะมีการทำไอ้นี่ด้วยครับ รางไอ้สถานีรถไฟนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เขาจะทำกันแบบ เท่ๆนะฮะ เดี๋ยวผมไปเอาหินมาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าก็สอนแบบแค่พื้นฐานนะครับ มา มาให้หายคิดถึงนะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะมา live stream ดีๆนะครับ หินอยู่ไหนวะ โอเค หินอยู่นี่ โอเคครับ ไปเลย แบบแม่ โอเค นะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วด้วย ส่วนใหญ่เขาจะทำรางไอ้แบบนี้นะครับ มัน มันเท่ดีผมชอบนะฮะ รถไฟตรงนี้แหละ แล้วผมจะต่อขึ้นสองชั้นทำไมวะเนี่ย ฮัลโหล โอเค อันนี้มัน อันนี้เราทำกันเท่ๆนะฮะ เอ่อ อย่างนี้ ปึ๊บ ถ้าเราทำอย่างนี้ฮะ แล้วเราเอารางมาวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ มันก็จะถือว่าขึ้นเลยนะครับ ซึ่ง power rail เนี่ย มันจะมีประโยชน์ตอนขึ้นฮะ เพราะว่าปกติเรากด W ไม่ขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวผมลองดูครับ อาจจะขึ้นนะ แต่มันขึ้นช้านะ ไอ้กดผิด ผิดอัน ผิดอัน เอาที่ขุดแตก เอ่อ power rail อยู่ไหนเอ่ย <coughs> power rail อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองขึ้นนะ มันก็ขึ้นได้ฮะ แต่ แต่ แต่ว่ารถไฟเราก็ เราก็ต้องกด เราก็ต้องแบบปล่อยมือใช่ไหมล่ะ อ่า นะครับ ซึ่งแบบนี้มันจะช้านะฮะ เราก็จะใช้ power rail แทนนะฮะ อ่า แต่อันนี้มันจะเป็นสถานีนะครับ ก็สถานีวิเขาทำกันนะฮะ เขาจะทำกันอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ เอ้ยไม่ใช่ มันจะต้องทุบตรงนี้ก่อนนะฮะ อึ๊บ นี่ มาตรงนี้แล้วเราก็จะวางตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนแบบเหมือนเหมือนเหมือนขาไปใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำแป๊บนึง เนี่ย ขามาแล้วก็จะมาทางนี้นะฮะ เอ่อ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงผมแบบ เอ่อ อันนี้ก็สามารถใช้สวิตช์ปุ่มได้นะ แต่ผมไม่มีปุ่มว่ะ ผมเอาเป็นอันนี้แทนแล้วกัน อืม นะครับ เอ้ย รถไฟตก แงะ โอเค นะครับ สมมติเรามาทางนี้เราก็จะปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมันก็ อ้าว ผมกดเกินฮะ เมื่อกี้น่ะถูกแล้วแหละนะครับ คือปกติมันจะต้องมาอย่างนี้ปึ๊บ ผิดทางครับผม <laughs> อะไรวะ โอ้ กำนะปึ๊บ แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นปุ่มนะก็จะดีมากนะฮะ แต่ว่าผมมีแต่อันนี้ครับ ปึ๊บ อ่า เนี่ยครับ มันก็จะตรงเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่มีปุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ tutorial การทำรางรถไฟพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับรถไฟพื้นฐาน แทบจะมันมันใช้ง่ายมากเลยฮะ เดี๋ยวผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีลึกๆกว่านี้เดี๋ยวก็จะมาสอนนะครับ มันมันมีอยู่แล้วแหละฮะ มันอยู่ที่ว่าผมจะมีเวลามาทำหรือเปล่านะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้ากระตุกหรือว่าไมค์ดังอะไรดังก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กับ subscribe กันด้วยนะครับครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็ควรจะไปแล้วนะครับ ไปนอนด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ก็โอ้เที่ยงเที่ยงคืนเกือบเกือบจะครึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เพิ่งมีเวลามาถ่ายดีๆอย่างเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กับ subscribe กันด้วยนะ มีอะไรก็คอมเมนต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย